นี่นายให้นายวิ่งไง
3-1 อย่าเลยเมียโอ้โห
จะวางหน้าเข้าเลย
2ระวังเหยียบเส้นว่ะเซฟ3แต้มระวังเหยียบเส้น
สามไปเลย
ถอยไปนิดนึง
ยิงเลยครับลูกเปิด
ข้าวน้ำ 3
เฮ้ย สามารถใส่ ไม่เอาหรอกไม่ปะทะใครตรงๆแล้ววันเนี้ย
ยี่สามแต้มนะ23แต้มนะนายถอยไปนิดนึงนะเสียวเหยียบเส้นตลอดเลยว่ะปลายเท้ามันอ่ะ
จริงๆแล้ว เสียดายแต้มเหรอมาเถอะ
ไปจริง
ครับโอ้โหน่าจะยัดเดี๋ยวครับไม่ไรเลยผมกันเบาครับ
ไอ้ข้าว
มีเขียวมือด้วย
มันใส่มืออย่างเดียวเลยนะข้า
ออกเลย ออกเลย
ยศพ่วง
เอากัน
สามเท่าสามเท่านายยิงพี่เขาอยู่ข้างในนายเห็นป่ะมันเซฟเท้าแล้วเสียวไอ้นี่ตลอดว่ะ
อุ้ยยังโดนดิ รองเท้าใหญ่รองเท้าใหญ่
นี่เอาไว้ใช้อีกอันหนึ่ง
ตัวนี้ยศ
ผมมีกระปุก
มันไม่เข้าเท้าแล้วตีถึงมือ
มันก็ยังร้อนอยู่นะ แต่มันฝนแน่เลยดีกว่า
เออคนต้องมีที่หนึ่งก็ลองวันนั้น
ออสเองออส
ฝนแน่เลยดี
ออส
มี
หมดแรงแล้ว
เยอะมีอะไรหมด อันนี้เป็นของไอของมันเองแหละ
วัยรุ่นจริงเลย
เจล
เข้าไปข้างในตั้งนาน
28มัน
ปลายมัน
เดี๋ยวไม่ถึง
มันเป็นเจลบำรุงข้อต่อ
พี่ต่อเอายิง ให้สนุกมีข้าวอยู่ไม่ต้องห่วง
เจลบำรุงข้อต่อมัน
โอ้โหนี่กาส่งอย่างเดียวเลย อะไร5-2 5-3ยังมุดได้อยู่เลย
ใส่พี่
ไม่โทษครับ ใส่พี่เขาห่าง
ยิง
ไอ้ห่าโทษครับ
โอ้โหเดอะซิลแมน
ไม่ซีเรียสเลยไอ้นี่อยู่อ่ะ
เอาอีกเบาแล้วห้ามยิง
เหี้ยแหละ นี่ครับ แน่นอน5 เท่า
ต่อไม่ยิง
เติมแบบอย่างเดียวพอ สวยครับ
วันนี้ยิงไม่ลงเลยอ่ะ
เมื่อวานยิงเยอะไป
วันนี้ยิงไม่ลงเลย
แต่พี่ยิง
วันนี้ต้องจ่ายแล้วอย่ายิง
พี่ผมก็
ไม่มั่นใจก็ต้องปล่อยให้เขายิง
แน่นอน เดี๋ยวพี่โจ
ไปครับ
สวย
สงสัย ว่าพัดฟิว
นอกครับ
ได้ข้าวกันดีกว่า
เอา แน่นอนครับ
โอ้ยไม่ลงอีก
ยกเลยฮะ
เอาเลยนะ
เด้ง
ไม่พี่
นี่แต่วันนี้
เท่าไหร่
7 5 7 5
อย่าลูกลงดีอ่ะ
ข้ามกัน ไอ้เหี้ย
เลี้ยงมาเลยเลี้ยงมาเลยนะ
ข้ามเดียวกันต่อ
อุ้ยจะสะดุดขาตัวเอง
เฮ้ยลื่น
เจ็ดเท่า
เฮียสะดุดขาตัวเอง รองเท้าขาไม่สามัคคีกันแล้ว มันบอกว่าเหนื่อยไหม โอ้ ลบ
เอาลูกเล็กไปชุดเล่นก็เล่นไป ไม่ต้องเล่นแล้ว
เดินก่อนตั้งเยอะ
ชุดเล็กเป็นชุดนู่นเฉยๆคุณมาเดี๋ยววันที่นู่นไม่ให้มันชุดเฉยๆไงเดี๋ยวมันจะแข่งสามสามมัน
เหนื่อยแล้ว อ๋อจะแข่ง
อย่าโทษเยอะ
วันที่หนึ่งเนี่ยไปชุดเลยเอาสามสามไปชุดอย่างเดียวไป
ภาษา
ฮะ
สาวแต่ลูกมันเล็กกว่านี้นะ
เราจะอยู่ไหนไม่รู้
เอาลูกลงล่าง
สีเหลือง
เอาบอกแล้วอย่าลูกลงล่าง
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ขึ้นเลยขึ้นได้ขึ้นเลย
คุ้มๆเลย
มึงให้พี่ออสทำงานคนเดียวจัดการ
ข้ามาลูกลงล่าง
เบอร์6
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
11-9
เมื่อกี้เราเล่นอยู่อ่ะ
11-9 11-9 มาสเตอร์นำเร็ว
เมื่อกี้ข้าวไปเล่นอยู่อ่ะ สวย
โดน
ชูใกล้ๆนั่นแหละ
เท่าครับ รองเท้าใส่รองเท้า
ไปแข่งยู14กับ33ของไอ้อบจ
ที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่เบน
ยิงไม่ลง
อ๋อ
เขามีแข่ง
ถึงเหยียบทิ้งไว้เองอ่ะรองเท้าอ่ะ
ชูใกล้ๆพออันเอาใกล้ๆก่อน
ก็ไปปลดเมื่อกี้นะช่วงจังหวะเรารัวๆเมื่อกี้นะก็ไปปลดกัน
เลี้ยงเคาะลอดขาเลยแล้วเล่นเลยใกล้ๆ
เข้า
แต่อันถ้าเล่นในอายุเท่าๆกันเขาก็ได้ใช่ไหม
มันกล้าเล่นมันจะแหวกมันจะเล่นนู่นเล่นนี่พออย่างนี้มันยังไม่กล้าเข้า
หมายความว่าไงผิดที่
ผู้ใหญ่
คือมันยังกลัวแต่ถามว่าถ้าเกิดมันจะแหวกมันก็แหวกได้แต่มันไม่กล้าเล่นไม่กล้าเลี้ยงลอดขาไม่กล้าอะไรกลัวพลาดกลัวอะไรกลัวโดนว่ากลัวนู่น
มา
สวย
บางเลย
เดียว
รอจะไปเล่นรุ่นเดียวกัน
ลง
นี่
ได้
เวทหน่อย
พระเอกกู
เฮ้ย
รอมัน
เอ๊ะอย่าเพิ่งเวทตอนนี้
นี่ไง
นี่ไม่เวทมันอันนี้วิดพื้นธรรมดา
เข้ามาสั่งสวยว่ะไอ้เหี้ยทำดี
อันนี้ไม่ธรรมดาถ้าเวทมันจะตัน
อายุ อืม
อันนี้มันกำลังยืดอยู่
ให้อายุสัก
โอ้ยโทษครับเบา
16
แต่ตอนที่มัน
ยังไม่ถึงแค่นี้12อ่ะ
ต้องพยายามแบบให้มันสูงก่อนมันสูง
10 เท่าไหร่เนี่ย14
14
เออสัก 2 ปีอ่ะ
เพราะว่า ต้องให้สูงเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเล่นเวทเพราะว่าพอสูงเสร็จแล้วเยอะแล้วค่อยมาขยายออกนอก
โทษครับ
16 17อ่ะ
ดูดิแม่งเด้งมา
ไอ้ตัวนี้ต้องเอาสูงก่อนพอสูงเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยขยายออกข้าง
แล้วดึงลูกลงมาทำไม
ต่อถูกแล้วถูกแล้ว
ถ้าเวทเสร็จเดี๋ยวกลายไปหยุดไปออกข้างไม่ขึ้นที
ไอ้ครึ่งเอ้า
ป
โทษครับ
ยิงไม่ลงจริงเว้ย
มันได้ก็175 108ได้ข้าวได้สบายให้ผอมอย่างเงี้ยฮะ
สวยว่ะข้าวสวยว่ะ
แล้วเดี๋ยวเข้าไปเพิ่มเดี๋ยวพอเยอะๆขึ้นเดี๋ยวมันก็หนาขึ้นเอง
สวยดีมากเล่นกันสองคนดีแล้ว
31
ไอ้นี่มันยังรุ่นอยู่มันก็เลยผอม
ยิงไม่ลงนี่ป่ะ มันก็ต้องบู
โอ้ครับ
เฮ้ย นู่น
เออแต่มันก็ดีเหมือนกันว่ะมันรู้สึกจะไม่ค่อยเจ็บ
ยกเลยยกเลย
เพราะมันบอกมันเป็นไอ้นี่เป็นเจลบำรุง
มันเป็นเจล
ตรงนี้นั่งยิง
เยี่ยมมาเตอร์ว่างไม่ให้
มันจะค่อยๆซึม
มันซึมเร็วนะ
มันจะค่อยๆซึม
มาให้กูจะยากเชียว
พี่มันมาพี่มัน
รู้เดียวผมดูรู้เลยว่า
เออเราไป search นี่ก็ได้สแกนแล้ว
มันมากับพี่มันต้องให้พี่มัน
search ดูชื่อผมก็ได้มันจะมี
แล้วมันให้ซะยากเชียว
น้ำมันนกอีมูมีดอกคำฝอย
แทนที่มันจะอัดให้ผมเลย
จริงๆยิงลอยตรงห่วงนิดเดียวก็พอมันแรงไป
มีขมิ้นชันแล้วก็มีตัวสารอีกสองอย่าง มันเอาไว้ทา แก้ไหล่ติดไหล่ขัด
มันสูงกว่าได้เปรียบใช่ไหมเองส่งบอล
พวกบำรุงข้อต่อ
อย่างของไอ้พวก
ที่ย้อยมันก็ได้เปรียบนะ
นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย
อย่าไปต้องส่งบอลทุ่ม
บางทีคือ
ยี่ห้อนี้
มันเน้นคือมันซึมซึมเข้าไปอันนี้จีน
มันได้เปรียบครึ่งต่อครึ่งเลย
จีนเนี่ย
ผลิตจีน มันจะมี
แต่ว่าต้นแบบมันนะ
สามเท่า
น่าจะมาจาก
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้มันของมันไอ้ยี่ห้อนี้ก็180แล้วเนี่ยในไอ้ตัว TikTok อ่ะแต่ถ้าเป็นของ Shopee อ่ะถ้าเป็นอะไรไงถ้าพอไอ้ตัวถูกๆอ่ะผมว่ามันไม่คือมันจะมีของปลอมด้วยไง
เฮ้ย
แต่ทีเนี้ยไอ้นี้คือของไอ้ที่ร้านมันเองไง
อ๋อ
ไอ้ร้านมันก็เป็นของมันเองไง
เฮ้ย เฮ้ย อ่าน
มันเป็นของไอ้ตัว TN Gel ก็คือบำรุงเพราะมันก็ยังพูดเองว่ามันมีระวังของ
เจอ
โอ้ลูกนี้ถ้าคืนพี่ออสลูกนี้สวยเลยเนี่ยหลุดมาแล้วเนี่ย
ปลอมเพราะของปลอมมันคือการขายถูกอ่ะ ของมันก็คือยืนพื้นที่ 180 แล้วยอดขายมันนี่คือถ้าของไอ้ตัว
ผมอยู่นู่นหรือว่าพี่ต่อ
วิญญาณอยู่ที่เดิม
TN เนี่ยไอ้ที่ให้อันนู้นอ่ะ
จิตวิญญาณว่าแกต้องสานต่อ
อันนั้นคือยอดขาย20,000กว่ากระปุกนะ
เหรอ
ใน Shopee อ่ะส่วนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ผมให้มาเนี่ยมันขายไปแล้ว2,000กว่า
ครับ
อันนี้ของเอ็มมี่
ไปข้างในไม่มีแล้ว
แต่ว่าเรามาโชว์ก็คือโชว์ตัวนี้เหมือนกัน มันเป็นตัวบำรุง แต่ตัวเจลอันนี้มันก็สีเหมือนกันอ่ะมันมาติดตัวแบรนด์นี่แหละแค่เนี้ยตัวกล่องเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
แน่นอน
มันมาเปลี่ยนไอ้ตรงนี้
เฮ้ยมันไม่ได้มานิดนึง
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยใช้เหมือนกันหมดเลยนะเปลี่ยนแค่ตรงนี้
เราคำนวณแล้วเราคำนวณแล้ว
ดีไม่ดีนะอาจจะเป็นร้านเดียวกันด้วยซ้ำแล้วคือร้านมันจะมาทำเป็นสองแบรนด์
ถ้าปิดเกมแล้วมันจะหล่อว่ะ
ทำเป็นขายสองอัน
ยอดไม่ลงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจบเลยเอาสารเลยชีวิต
ใช่ไหมเหมือนกัน ก็เหมือนไอ้ตัวที่ไอ้ตัวปลอกแขนผมนะ
เฮ้ยมันยิงไม่ลงเว้ย
ร้านเดียวกันนะ มันทำหลายตะกร้า
ตายแล้วตายแล้ว
นี่ปิดเกมแล้วหรอ
หลาย อันแล้วเผื่ออันนี้เป็นแบรนด์มันก็ยังอีกร้านหนึ่ง
เป่าพ่วงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแผง
คือมันเปิดหลายร้านเปิดหลายร้านแต่ขายสินค้าตัวเดียวกัน
โทษครับ
แต่ช่วงที่
พี่ต่อเลย
ไม่น่าเล่น
ว่าขายถูกๆอ่ะ
พี่ต่อตรง
สูงกว่า
ไอ้พวกถูกๆก็ยอดขายไม่ค่อยเยอะ
นั้นแหละ ปิดเกมป่ะ
ไอ้ที่ว่ามาพวกกระปุกหนึ่ง50
ต่อเลย
บาทไม่ถึง
มีคนเปล่า
ต่อ
ร้อย
ทีมนั้นมีคนเปล่า
ปิดเกมแล้วเว้ย
ครับไม่น่าเล่นเลย
ปิดเกมแล้วหล่อเลย
ให้มันรู้นะว่าคนแก่ยัง
เกมแล้วรอเลยโอ้